ช่วงที่สองของรายการบันทึกสถานการณ์นะครับ สถานการณ์โลกเป็นแบบนี้ การเมืองไทยและการเมืองใกล้บ้านเราเนี่ยดูค่อนข้างที่จะยังคงมีปัญหาและก็คุกรุ่นนะครับ ล่าสุดเนี่ยการเมืองโลกเนี่ยหรือว่าสถานการณ์โลกเนี่ยคือเรื่องของสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปถล่มอิหร่าน
ครับ
อิหร่านก็ไปถล่มกับอิสราเอลเนี่ย
อืม
โอ้มันน่ากลัวมากมันนำไปสู่เรื่องของสถานการณ์ความไม่สงบ
ครับ
ซึ่งจะนำไปสู่เรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ครับ
เรามาประเมินกันครับว่าเศรษฐกิจครึ่งปีหลังเนี่ยของไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรภายใต้ความท้าทายของโลกแบบนี้นะครับ พูดคุยกับดรธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ ครึ่งปีหลังนี้ครับ ภาพรวมของเศรษฐกิจไทย อาจารย์มีมุมมองยังไงบ้างครับ
ก็ให้ฉายภาพก่อนนะ ว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันก็เจออะไรที่ เข้ามาเข้ามาอะไรเดียว มาเป็นปัจจัยเสี่ยงเนี่ย
ครับ
มาพร้อมๆกัน
ครับ
นะครับ คือของเราเนี่ยเศรษฐกิจเราเนี่ยก็อ่อนแอมา มาตั้งแต่ต้นๆแล้ว ใช่ไหมเพราะว่าการเติบโตของ จี ดี พี เราเนี่ยก็โตต่ำๆอย่างเงี้ยเฉลี่ย สองเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยสิบกว่าปีเนี่ยก็เฉลี่ยประมาณเนี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นการโตที่มันต่ำกว่าศักยภาพใช่ไหม นะครับแล้วก็ยังไม่มีท่าทีฟื้นตัว
ครับ
นะ
ครับ
แล้ว เราก็เจอเรื่องอะไรเดียเราก็ยังเจอเรื่องของของทำ ใช่ไหม
ครับ
นะภาษีเรื่องทาริฟ อะไรต่างๆซึ่งก็ยัง ยังไม่รู้ตอนจบนะ
ครับ
เพราะว่าวันที่แปดหรือเก้าเนี่ยก็จะครบเวลาที่ที่อะไรนะฮะที่เขาขีดเส้นขยายเวลา
ฮะ
นะที่เขาขยายและเวลาเนี่ยว่าถ้า เรายังตกลงกันไม่ได้เนี่ยเราก็จะเจอ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
นะเราจะเจอภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เขาขยายเวลาไปเราก็เจอ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคราวนี้เราก็ยังเจอเรื่องอะไรอ่ะ วิกฤตเรื่อง เสถียรภาพของรัฐบาล นะ ความ อะไรเดียรัฐบาลเราก็ยังพรรคนู้นพรรคนี้อะไรก็เป็นเรื่องการเมืองในประเทศของเรานะ
ฮะ
แล้วก็ยังเจอเรื่องกัมพูชา
ครับ
ครับ
ก็ยังไม่รู้ไอ้ตอนจบของตรงเนี้ยเป็นยังไง
ฮะ
ใช่ไหมเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยในมิติเรื่องอธิปไตยก็ก็เรื่องหนึ่งเรื่องความมั่นคงก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องเศรษฐกิจเนี่ย เราก็ การค้าเขาเนี่ยก็สามแสนกว่าล้าน
อืม
ครับ
นะต่อปี
อืม
เราได้เปรียบดุลการค้า ประมาณสองหมื่นสองแสนแปดหมื่นล้านได้เปรียบนะเกินดุล สองแสนแปด ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ นี่เขาจะเริ่มไม่ซื้อน้ำมันเราแล้วใช่ไหมก็
ใช่ครับ
ครับ
จะหายไปหกหมื่นกว่าล้านปีหนึ่ง
ฮะ
อืม
นะหายไปหกหมื่นกว่าล้านนะอันนี้เชิงเชิงเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาทำได้จริงๆคือแรงงานกับประเทศที่เขาอยู่ในเมืองเราเนี่ยแปดแสนคนเนี่ยกลมๆเนี่ยใช่ไหมแต่ก็คงไม่ง่ายอะนะใช่ไหมอันนี้มันก็กระทบเรื่องแรงงานก่อสร้างประมงอะไรพวกนี้อันที่ผมฉายภาพเนี่ยเพื่อที่จะให้เห็นว่าอันนี้คือภาพของเศรษฐกิจของเราแล้วเราจะเริ่มผจญมันจะเริ่มมาออกดอกออกผลแรงๆเนี่ยเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยกรกฎาเราจะเห็นแล้วเริ่ม
ครับ
ครับ
จากไหนอะเริ่มจากเรื่องของทรัมป์ก่อนก็ได้ใช่ไหม
ครับ
อืมครับ
ถ้าเกิดเจรจาตอนเนี้ยต้นต้นปีเนี่ยการส่งออกของเราเนี่ยต้องถือว่าบูมมากนะใช่ไหมขยายตัวถ้าผมจำไม่ผิด สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะในช่วงห้าเดือนแรกเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นผลจากที่เราเร่งส่งออกไม่ใช่เราเร่งส่งเขาเร่งนำเข้าถูกไหม
ครับ
ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็กลัวภาษีเหมือนกันเขาก็เร่งนำเข้าให้เรือให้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 ของไปถึงประเทศเขาก่อนที่เส้นสิทธิ์ตายจริงๆเนี่ยมันนับจากวัน on board วันขึ้นเรือนะไอ้ไอ้ไอ้เส้นตายของเขาเนี่ยแล้วก็ประเทศจีนตัวเลขก็ขยายตัวสูงขึ้นในเรื่องของ
ฮะ
export การส่งออกเพราะว่าจีนเขาก็ขายไปอเมริกาไปอาเซียนอะไรเนี่ยการขยายตัวก็ดีแต่การส่งออกอาเซียนก็โตแต่ว่าโตต่ำๆเพราะว่าอ่อนแอหมดนะในอาเซียนเราเนี่ยนะก็ครึ่งปีต้นต้นปีเนี่ยนะจนถึงกลางกลางมิถุนาเนี่ยยังยังได้อานิสงส์ของการส่งออกอยู่ก็เลยทำให้เรายังไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่ความไม่ค่อยรู้สึกอะไรเนี่ยจริงๆเศรษฐกิจขนาดนี้ยังไม่ได้กระทบกับทรัมป์นะ
ครับ
เพราะว่ามันต้องกรกฎาถ้าเจรจากันไม่รู้เรื่องอันนี้ก็เหนื่อยแหละใช่ไหม
ครับ
นะแต่ของเราที่มันซึมซึมเนี่ยมันซึมมาจากเรื่องที่ผมบอกอะเศรษฐกิจโลกมันก็โตขยายตัวต่ำๆเศรษฐกิจของเราก็ขยายตัวต่ำๆมาเป็นสิบปีนะมันก็สะท้อนมาเงินเฟ้อของเราเนี่ยนะทั้งๆที่ค่าของเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงอะไรกันหนักหนานี่ก็พูดตรงๆเพราะเงินเฟ้อมันสะท้อนตรงนี้
ครับ
นะแต่ว่าเงินเฟ้อเราเนี่ยแทบจะไม่ขยายตัวนะเผลอๆปีนี้อาจจะหดตัวด้วยมันสะท้อนว่ากำลังซื้อของคนมันไม่มี
ครับ
ที่เอ่อที่ราคาที่เข้าโรงงานหรือว่าคนขายของเนี่ยเขาไม่สามารถบวกต้นทุนเข้าไปในราคาสินค้าได้เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ากำลังซื้อมันไม่มี
ครับ
นะแล้วเราก็อาจจะมาเจอในเรื่องช่วงสองเดือนแรกเนี่ยก็เรื่องเราก็ไม่ทราบนะเรื่องท่านนายกรัฐมนตรีจะเจออะไรที่คนเข้าไปฟ้องทั้งศาลสารพัดเนี่ย
ครับ
จะจะออกมาแนวแนวไหนถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ยิ่งทำให้จะลาออกจะเลือกตั้งหรือจะลากลากกันไปอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงเพราะว่ารัฐบาลก็จะ พะวักพะวน
อืม
อะไรต่างๆจะการจะมาแก้ ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ย ก็คงจะลดน้ำหนักลงเพราะต้องไปแก้ปัญหาตัวเอง
ครับ
ใช่ไหมทั้งหมดเนี่ยที่ผมสะท้อนก็คือครึ่งปีหลังเนี่ย ทุกสำนักเนี่ยก็ปรับประมาณตัวเลข จี ดี พี ของเรา จี ดี พี มันเป็นตัววัดนะ
ครับ
มันเป็นตัววัดว่าเอ่อเศรษฐกิจของเราเป็นยังไงในรูปของ การจับจ่ายใช้สอยในเรื่องการใช้งบประมาณในเรื่องของการลงทุนในเรื่องการส่งออก สุทธินะ นะนั้น จี ดี พี ก็เป็นตัววัด ได้ตัวหนึ่งที่เขาใช้กันทั่วโลกนั้น จี ดี พี เราเนี่ยปกติที่ผมบอกอะค่าเฉลี่ยเราก็แย่อยู่แล้วปีที่แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดก็โต สองจุดห้า หรืออะไรเนี่ยนะ ปีนี้เนี่ยตอนต้นปีประเมินไว้ สามเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลประเมินไว้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะขยายตัวตอนนี้ทุกค่ายก็มามองกันที่มันจะ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไหม ถ้าถ้าถ้าเลวร้าย นะครับอาจจะเหลือ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลวร้ายนี่หมายความว่าเราตกลงภาษีทรัมป์กันไม่ได้
ครับ
ครับ
นะอันนี้ก็จะเป็นภาพที่การการจับจ่ายใช้สอยซึ่งมันอ่อนแออยู่แล้วก็จะ ก็จะจะชะลอตัวลงไปอีก
ครับ
เพราะสะท้อนจากเงินเฟ้อเมื่อเดือนพฤษภาติดลบเลยนะฮะ
อืม
อืม
นะติดลบเนี่ยตอนนี้มันก็สะท้อนเรื่อง คนคนก็กลัวหนึ่งก็คนมีตังก็กลัวต้องเก็บตังค์มนุษย์เงินเดือนก็ จับจ่ายใช้สอย น้อยลงแล้วเราก็ยังมีกับดักหนี้ใช่ไหม ที่พูดกันว่าหนี้ครัวเรือนก็พูดซ้ำซากมาทุกปีอ่ะ
ครับ
มันก็แก้กันไม่ตก นะทั้งหมดนี้เนี่ยผมคิดว่า ครึ่งปีหลังเนี่ยก็อีกไม่กี่วันแล้วนะ แต่เราจะเห็นก็คือกรกฎาสิงหาอะไรพวกนี้เนี่ย เออ เราก็ ก็จะเหนื่อยแหละฮะเพราะว่าคุณดูถ้าตอนนี้มีแต่คนพูดเรื่องร้านอาหารเรื่องท่องเที่ยวของเราซึ่งเป็นเป็นอะไรฮะเป็นหัวใจสำคัญก็ ท่องเที่ยวก็ออกอาการไม่ค่อยดีหดตัว
ครับ
ครับ
ใช่ไหม นะหดตัวมันมันก็ไม่รู้จะดูตรงไหนเออการลงทุนปีนี้เนี่ยถึงขั้นติดลบเลยนะฮะการลงทุนเอกชนนะ
อืม
ครับ
ถ้ารัฐบาลเป็นอะไรไปเนี่ยงบประมาณออกมาไม่ทันมันจะตามไปด้วยปีที่แล้วงบลงทุนภาครัฐไม่ออก
ครับ
ใช่ไหม อันนี้ก็จะเหนื่อยซ้ำเติมไปอีกอันนี้ พูดไปอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ทราบว่าคนผู้ฟังไปก็อย่าเพิ่งไปเหนื่อยนะฮะ
ครับ
มันก็มันก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็ต้องผ่านไปให้ได้
อืม
ครับ
ครับเพราะว่าจริงๆเราเจอโควิดเราเจอเรื่องของภาวะเศรษฐกิจต้มยำกุ้งอันนั้นหนักกว่าเราผ่านมาได้แล้วอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่
ใช่ใช่อันนั้นติดลบเลยนะ จี ดีพีติดลบเลยอืม
กำลังจะเข้ามาครับ
ครับ
โอ้
อืม
อาจารย์ถ้ามองเรื่องของระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ยอาจารย์ฮะคิดว่า หนึ่งถึงสองเดือนนี้มันจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ไหมครับหรือมันจะนำไปสู่เรื่องการคว่ำบาตรทางการค้าไปเลยฮะ
ตอนนี้เริ่มแล้วนะ
ฮะ
ครับ
เขาเขาเริ่มแล้วไม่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 ซื้อน้ำมัน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ครับ
แล้วก็เริ่มสินค้าหลายตัวก็ไม่นำเข้านี่ก็เริ่มปิดช่องสงำช่องอะไร
สิน ครับ อ่า
นะอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะ ก็ผมคิดว่ากัมพูชาเนี่ย เราไม่รู้นะตอนตอนจบเป็นยังไงเพราะว่า มันมีเรื่องความ ความ ส่วนตัวเข้าไปด้วยเราก็ไม่รู้ว่าสองตระกูลเนี่ยเขา
อืมอืมอืม
ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะก็รู้กันอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
ครับ
นะเขามีความสัมพันธ์และมีความขัดแย้งอะไรกันมันจึง กลายเป็นอย่างนี้ฟังจากที่คุณเซนแก แกแกออกคลิปเนี่ยใช่ไหม
ฮะ
ก็ ก็ผมไม่รู้ว่ามันจะไปจบไปจบยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีการดองกันครอบครัวมันน่าจะสร้างความ
อืม
สัมพันธ์ที่ดีต่อกันเมื่อมันต่อหูคุยกันได้อะ
ครับจริงครับ
ครับ
ใช่ไหมแต่เออแต่มันอัดคลิปมาอย่างนี้นี่มัน
เออ คือ
ไม่รู้จะพูดยังไงอะ
คือถ้าเขาจับไม้จับมือร่วมมือกันเนี่ยคุณทักษิณคุณแพทองธารเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันจะดีกว่านี้แต่อยู่ดีๆกลายเป็นความขัดแย้งได้ยังไงก็ยังงงเหมือนกันฮะเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ถูก แล้วก็รู้สึกตอนนี้มันจะเป็นความแค้นหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะท่านฮุนเซนท่านก็ออกรายวันมานะคราวนี้ไอ้ตอนจบของเรื่องเนี่ยมันไปสร้างความเกลียดชังนะ
ครับ
อืม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ฟากเราอาจจะมีมีวุฒิภาวะมากกว่าเพราะการสื่อเราได้เยอะอันนี้ต้องยอมรับใช่ไหมการเสพสื่ออะไรได้แต่ต้องเข้าใจว่าบ้านเขาเนี่ยเสพสื่อฝ่ายเดียวแล้วก็เขาเขาก็ปลูกฝังเรื่องลัทธิคลั่งชาติ
ครับ อืมอืม ครับ
นะ
อืมอืม
นะไอ้ชาตินิยมก็ก็พอได้แต่ถึงคลั่งคลั่งชาติเนี่ย มันบ้าชาติอย่างนี้ดีกว่า
เออรักชาติแบบไม่ลืมหูลืมตา
ใช่ไหม มันไม่มีเหตุ
อืม
เออมันมันมันไม่มีเหตุผลไอ้ที่ตรงนี้มันมัน มันก็เกิดได้ ได้อะไรก็เกิดได้นะนะตัวนี้มันตอบยากนะที่ใครบอกว่าอาจจะไม่มี สงครามกันอะไรมันมัน มันก็ตอบยากเพราะว่ามันมันสะสม นะทั้งส่วนตัว ของเราเนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่ฟากเขาเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดมันมีอะไรตูมตามมานัดเดียวเนี่ยมันก็จะ มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
แล้วก็ไอ้การค้าขนาดนี้มันเป็นรองแล้วเรื่องความสัมพันธ์นี่เราก็ ที่เรียกว่าที่เรียกทูตไทยกลับมาแล้วก็แก้เกียร์บอกเออเอามาหารือกัน อะไรแบบนี้มันก็จะเริ่มลดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศลงไป
ครับ อาจารย์ฮะ
นะอันนี้ก็เหนื่อยนะอันนี้จะซ้ำเติม
อืม
ครับ
ใช่ไหม นะจะซ้ำเติม
ครับ ฮะอันนี้ก็เป็นการเมืองของไทยที่จะต้องจับตามองนะครับไม่แน่ใจว่าเออสุดท้ายแล้วเนี่ย
โอ้เรามีปัจจัยเยอะเรามีปัจจัยภายในภายนอกประดังเข้ามานะไม่เหมือนกับชาติอื่นนะเขาแค่รบกับทรัมป์ใช่ไหมแค่นี้ก็เหนื่อยเลย
อืมอืม ครับ ฮะ ฮะอาจารย์ล่าสุดเนี่ยเรื่องสหรัฐอเมริกากับอิหร่านเนี่ยอิหร่านเนี่ยเขามีมติจากสภาแล้วนะครับปิดช่องแคบฮอร์มุสที่เป็นเส้นทางส่งน้ำมันโลกนะฮะก็คือตรงนี้
โอ้อันนี้หนัก
ยี่สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันฮะหนึ่งในห้าของการบริโภคน้ำมันทั่วโลกพูดได้ง่ายราคาน้ำมันอาจจะขึ้นปี๊ดเลยนะฮะอาจารย์ฮะ
ก็ ถึงวันนี้นี่ก็ยังนะเพราะว่าถึงสภาเขาเขาให้ไฟไฟเขียวแล้วเนี่ยแต่มันต้องผ่านนะประมุขของรัฐบ้านเขาปกครองแบบประมุขเป็นใหญ่
อืมครับ
ครับ
โอไบนี่หรืออะไรเนี่ยนะผมจำชื่อแกไม่ได้นี่เนี่ยนะเออก็ต้องรอว่าเขากล้าไหม
อ่าใช่ฮะ
นะเออคราวนี้ราคาน้ำมันเนี่ยไอ้ตรงฮอร์มุสเนี่ยมันเป็นปากประตู มันเป็นปากนะเป็นช่องแคบ
อืมอืมครับ
อยู่ระหว่างเอ่ออิหร่านใช่ไหม นะแล้วก็ไอ้ตรงนั้นมันมีอะไรบ้างซูดานบาเลนโอ้แหล่งน้ำมันของเราเลยนะที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อจากตรงนี้นะแถวบาเลนเนี่ยนะเข้าไปซาอุดีนะเข้าไปอิรัก
ครับ อืม ครับ
นะทางด้านซีกอีซีกฝั่งตรงข้ามด้านตะวันออกเนี่ยก็จะเป็นจะเป็นอิหร่าน
ฮะ
ไอ้ตรงนี้เป็นแหล่งน้ำมันที่อันนี้เราเจอตรงๆเลยนะมากกว่าการปิดปิดไอ้ไอ้คลองสุเอซนะทะเลแดง
ฮะ
ครับ
โอ้
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางลำเลียงไปยุโรปเพราะละ
ครับ
แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันจะเป็นแหล่งน้ำมันที่มามาบ้านเรา
มาเอเชียนะครับ
มาเอเชียมันก็ทั่วโลกอ่ะ นะแต่ไอ้ตรงนี้กระทบของเราจังๆ แล้วเราเป็นแหล่งน้ำมันของเราด้วยใช่ไหม
โอ้ย ฮะ
ก็ ก็เรายังไม่รู้สถานการณ์จะเป็นยังไงแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยเท่าที่ติดตามเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยอยากจะใครก็ไม่ค่อยอยากจะ ผมก็ว่าลึกๆแล้วเนี่ยไอ้ยุโรปก็ไม่ค่อยชอบหน้าอิหร่าน
ครับ
ใช่ไหมพวกตะวันออกกลางซาอุดีอะไรบาเลนอะไรพวกนี้ก็ลึกๆแล้วก็ไม่ชอบหน้า
อืม ครับ
อิหร่านอิหร่านแกเหมือนนักเลงโตในย่านนั้นอ่ะ
อ่า
ครับ
ใช่ไหม นะ การช่วยเหลือเนี่ยแม้แต่จีนเนี่ยเขาก็พึ่งพาแหล่งน้ำมันตรงนี้นะอย่าลืมนะ
ฮะ
ครับ
แม้แต่จีนเนี่ยนี่ก็คือคือแหล่งน้ำมันของเขา
อืม
แล้วก็เรื่องนี้มันกระทบไปทั้งโลก
ครับ
นะ อาจจะปิดได้ไม่นาน หรือปิดไม่ได้ด้วยซ้ำไปเพราะคงไม่มีใครยอม
ฮะ
นะซึ่งอิหร่านเนี่ยตัวประมุขเขาอาจจะ รู้เรื่องนี้ก็ได้แต่ว่าแน่นอนฮะน้ำมันมันก็กระจุกขึ้น ถ้าปิดจริงๆเนี่ยก็บอกน้ำมันจะไปถึงร้อยเหรียญแต่ว่าวันนี้เมื่อเช้าดูก็ยังเจ็ดสิบสี่
ครับ
เจ็ดสิบห้า
อืม
เหรียญอยู่นะ
ครับ
แต่นี่เป็นตอนเช้ามืดของเขานะ
ฮะ
ใช่ไหม นะครับ
เดี๋ยว
ก็ต้องไปดูแต่ว่าน้ำมัน น้ำมันใน ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ย West Texas Intermediate เนี่ยที่ผมใช้ชอบใช้อ้างอิงเนี่ย
ครับ
ราคาตอนสูงสุดเดือนมกราปีนี้นะฮะมันตอนสูงสุดเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญนะ
อืม
ต่อบาร์เรลนะบาร์เรลนะ
ครับ
นะแต่บาร์เรลบาร์เรลก็สี่ลิตรเนี่ย ไอตอนนี้เนี่ยไปถึงเจ็ดตอนก่อนหน้านี้เนี่ยสัก สิบสักครึ่งครึ่งเดือนเนี่ยตอนนั้นยังต่อแตะต่อแต่หกสิบกว่าเหรียญนะหกสิบห้าเหรียญหกสิบแปดเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยแล้วก็กระเถิบไปเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าเนี่ย ก็ยังถือว่าเราผ่านช่วงที่มันสูงกว่านี้มาแล้ว
อืม
อ่าเมื่อเดือนมกราเนี่ยสูงกว่านี้มาแล้ว
ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะนะแล้วก็น้ำมันมันเขาก็พยายามจะขึ้นมาอย่างเงี้ยตลอดตั้งแต่อิสราเอลไปถล่มอะไร ฮามาสกลุ่มอะไรต่างๆพวกเนี้ยแต่ว่า demand มันไม่มีไงเศรษฐกิจโลกมันอ่อนแอเรื่องของทรัมป์เรื่องของกำลังซื้อเรื่องการเดินทาง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้คนก็ใช้น้ำมันน้อยลงรถเดี๋ยวนี้ก็เป็น อี วี ใช่ไหมโซลาร์เซลล์อะไรบ้านผมเดี๋ยวนี้ก็
ใช่ครับ เออ
ติดโซลาร์เซลล์ลดค่าน้ำไอ้ไฟฟ้าไปเกือบครึ่งอ่ะใช่ไหม มันก็ทำให้ความต้องการน้ำมัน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 เริ่ม มันไม่มากที่จะไปดันราคาให้โตๆเหมือนเมื่อเมื่อสมัยก่อน
อืม
นะแต่ว่าสั้นๆนะมีแน่
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับนี่ก็คือเรื่องของสถานการณ์ภาพรวมเศรษฐกิจครึ่งปีหลังนะครับที่จะต้องประเมินเนี่ย
ครับ
เรียกว่ารายวันเพราะสถานการณ์เปลี่ยนตลอดเวลานะครับวันนี้ขอบคุณ
เก็บตัวเก็บเงินให้ดี
ครับ
ครับ
ใช่ครับ <laughs> รัดเข็มขัดแล้วก็เก็บเงินไว้ให้ดีและกอด
<laughs> ครับ ครับ เก็บตัวเก็บเงิน
เก้าอี้งานไว้ให้มั่นนะครับตอนนี้นะครับวันนี้ขอบคุณครับดรธนิตโสรัตน์ครับ
ครับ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  สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ ดรธนิตโสรัตน์ครับรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยครับประเมินเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังนะครับ